สวัสดีวันนี้ค่ะทุกคนหวาย วิปสเตชั่นค่ะกับทำอะไรกินดีนะ หางงแล้วค่ะทุกคนอันนี้ก็คือช่องเชฟขวัญถูกแล้วนะคะ
อ่า อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีเชฟขวัญค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้วันนี้นี่มาบุกบ้านน้องหวายเลยนะครับอ่าก็พอดีมีเอ่อลูกเพจถามมาว่าให้ช่วยสอนทำเค้กหน่อยแต่ที่บ้านไม่มีเตาอบ
อืม อ่า
อ่าหน้าน้องหวายลอยมาเลย <laughs> ไปหาน้องหวายดีกว่าเดี๋ยวให้น้องหวายสอนอ่า
<laughs> อ่า
วันนี้ก็เลยจะให้น้องหวายเนี่ยมาสอนทำเค้กที่แบบว่าไม่ต้องใช้เตาอบ
อืม
อืม
ก็จะเป็น feel แบบนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะแบบว่าหาเขาเรียกอะไรหาซึ่งหาเตากันน่าน่าจะมีกันทุกบ้านอะไรประมาณนี้เนอะ
อ่าใช่ใช่ อ่า ใช่วันนี้จะเป็นเค้กอะไร
วันนี้ก็จะเป็นเหมือนจะทำเป็นคล้ายๆแบบสตรอว์เบอรี่ช็อตเค้กอะค่ะแล้วก็เอาตัวเค้กเนี่ยเราจะเอาไปนึ่งแล้วก็จะเหมือนซอสไส้เป็นซอสสตรอว์เบอรี่แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นแบบเป็นครีมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
feel แต่งคล้ายๆเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเออ
นี่อ่ะเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมคำนวณต้นทุนให้ดูเหมือนเดิมด้วยนะ
อ่า
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
โอเค
ก็เดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มทำคงต้องมาเตรียมพิมพ์กันก่อนค่ะวันนี้เดี๋ยวจะใช้เป็นพิมพ์กลมจริงๆมันสามารถปรับได้ตามแบบตามเขาเรียกอะไรตามแบบอยากจะเอาไปทำขายหรืออะไรอย่างงี้ได้เลยอันนี้หวายใช้เป็นพิมพ์กลมขนาดประมาณสามนิ้วซึ่งเอออันนี้มันเป็นพิมพ์ที่แบบมันไม่มีก้นเนอะคือถ้าอบเค้กมันจะต้องมีก้นนิดนึงก็เลยเดี๋ยวจะลองเป็นกระดาษฟอยล์เข้าไปหน่อย
อืม อ่าสามนิ้ว อ่า
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครหาเป็นพิมพ์แบบที่มันมีก้นได้ก็ก็ใช้ได้นะคะถ้าสมมติจะทำขายเพราะว่า ถ้าเราทำขายแล้วมาห่อทุกอันก็น่าจะเสียเวลาอยู่พอสมควรเนอะ
อืมอืม
โอเคค่ะก็เดี๋ยวอันนี้เราแบบห่อก้นเขา
อ่าเดี๋ยวต้องให้น้องหวายสอนนะครับว่าจะต้องห่อยังไง
เนี่ยห่อก้นประมาณนี้ค่ะ
อ๋อห่อไปเลย
ใช่แค่แค่ห่อเฉยๆเอาให้แบบว่าแนบชิดกับพิมพ์ไม่งั้นเดี๋ยวแบบน้ำมันจะหยดเข้าไปได้
อ่า อ๋อ
ประมาณนี้นะคะ ทีนี้พิมพ์ตัวนี้เนี่ยเพื่อเวลาที่ทำเค้กนึ่งแล้วมันจะได้ออกมาได้ง่ายอ่ะจะต้องแบบรองกระดาษไขนิดนึงก็เดี๋ยวเรามาตัดกระดาษไข
อืม
รองกันหน่อย
ปกติกระดาษไขมีเกรดไหม
กระดาษไข ถ้าแบบมือใหม่จริงๆเขาจะสงสัยระหว่างกระดาษไขลอกลายทำที่ที่เอาไว้ทำศิลปะเนี่ยหรอปะ
อ๋ออ๋ออ่าอ่า
คือคือคือมันจะไม่สามารถใช้แบบนั้นได้อืมอันนี้มันจะเป็นเหมือนกระดาษไขที่เขาเคลือบเป็นแบบซิลิโคนนะคะที่ว่า
อืม ฟู้ดเกรด
ใช่มันจะไว้สำหรับในการทำขนมซึ่ง
อ่า
เวลาที่เราอบขนมอะไรเงี้ยมันจะไม่ติดกับกระดาษมันจะลอกออกได้ง่ายใช่ถ้าถ้าเป็นแบบพวกกระดาษลอกลายอะไรเงี้ยบางทีมันแบบมันก็ติดอะค่ะ
อ๋อ อืม
ใช่อันนี้จะเป็นส่วนขอบทำไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวส่วนก้นเนี่ยก็จะใช้เป็นวาดอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเป็นพับกระดาษแล้วตัดเป็นวงกลมก็ได้อันนี้แล้วแต่แบบถนัดได้เลย
อ่า โอเค อืม
อันนี้ถ้าด้านดินสออยู่ตรงนี้ก็คว่ำด้านดินสอลงนะคะอย่าไปหงายโดนเค้ก
อ่าโอเค
อ่ะทีนี้เดี๋ยวหวายจะเตรียมพิมพ์นิดนึงเวลาที่จะเอาแบบเขาเรียกอะไรให้กระดาษไขมันติดกับพิมพ์ก็อาจจะแบบทาเป็นเนยหรือว่าจะใช้เป็นเนยขาวก็ได้ค่ะแบบ นิดนึงให้แบบว่า มันมีตัวยึดหน่อย
อ่า
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเราเราทาเนยเพื่อให้กระดาษไขมันยึดติดกับพิมพ์นะครับ
ใช่ใช่จะใช้เป็นเนยขาวหรือว่าเป็นน้ำมันพืชอะไรก็ได้แต่ถ้าน้ำมันพืชก็คงต้องแบบระวังนิดนึงอันนี้เดี๋ยวฝากพี่เชฟขวัญโปะได้เลยค่ะ
อืม อ่าได้เลยครับมา อันนี้นะครับอันนี้เราก็จะเอากระดาษไข วางไว้แบบนี้นะครับ
ติดไหมคะ ไม่ติดค่ะ
ไม่ติดครับกระดาษคืออย่างดีไง <laughs> เป็นกระดาษไขอย่างดี <laughs> ดังนั้นไม่ติด
ด้านขอบนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะวางเป็นกระดาษล้อเหมือนกันนะ ยัดเข้าไปประมาณนี้เลย ทำสูงขึ้นมากกว่าพิมพ์นิดนึงนะคะ อันนี้ก็เยอะไปนิดนึงแต่ได้อยู่ ไม่เป็นไร
โอเค
อ่าโอเคเรียบร้อยสำหรับพิมพ์ค่ะ
ได้แล้ว
ก็พิมพ์เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวเค้กกันได้เลยนะคะ ส่วนสัดส่วนวันนี้ที่จะทำได้มันจะประมาณสี่ถ้วยอ่าถ้าเกิดว่าใครจะทำขายหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะเบิ้ลสูตรก็คือคูณได้เลยนะคะอ่ะอย่างแรก
อืม
เดี๋ยวไข่แดงเราจะตีกับน้ำตาลให้เขาขึ้นฟู
ให้ผมช่วยทำอะไรบอกได้เลย
ประมาณสามนาที เชฟขวัญตีเลยค่ะ <laughs> อ่ะ
อ่า โอเคอันนี้ตีรวมกันเลยเนาะ
ตีรวมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตีให้เขาแบบลักษณะเขาจะดูแบบขึ้นฟูเป็นแบบเนื้อเนียนๆสีมันจะออกขาวนวลขึ้น
อืม ทีนี้น้ำตาลที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นน้ำตาลอะไรครับ
อ่าถ้าน้ำตาลแนะนำที่แบบทำเบเกอรี่นะคะ แนะนำว่าใช้เป็นน้ำตาลที่เป็นเม็ดเล็กๆอ่ะน้ำตาลที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเขาแบบบด
อืม
มาสำหรับการทำเบเกอรี่โดยเฉพาะ เพราะว่าการทำเบเกอรี่ที่สำคัญนะคะก็คือการที่เราต้องการให้น้ำตาลมันละลายเข้ากับส่วนผสมได้อย่างแบบอย่างหมดจดอะเพราะว่าบางทีถ้ามันละลายไม่หมด
อ่า
มันจะเหมือนแบบน้ำตาลมันเป็นก้อนหนาๆถ้าถ้าทำบราวนี่พวกนี้ตีน้ำตาลไม่ได้ได้ไม่ค่อยดีอะมันจะหน้ามันจะไม่ขึ้นเป็นฟิล์มอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม อ่าโอเค
ใช่
เขาก็จะเรียกเป็นน้ำตาลเบเกอรี่เป็นน้ำตาลเม็ดละเอียดละเอียดนะครับอันนี้เราควรจะใช้
ใช่
speed เท่าไหร่ครับ
speed สูงได้เลยค่ะ
อ่า speed สูงได้เลย
ใช่ไว้จับเวลาให้
เมื่อกี้เมื่อกี้ถามน้องหวายไปแล้วว่าปกติเวลาเราตอกไข่เนี่ยมันจะมีดำๆอยู่ในไข่จำเป็นต้องเอาออกไหมนะครับถ้าต้องการความสวยงามก็เอาออกใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเกิดทำเยอะๆก็ไม่ต้องเอาออก <laughs> มันเยอะจัดนะครับไม่ต้องเอาออก อืม
เนี่ยพอตีไปสักพักเขาก็จะเริ่มเหมือนแบบมีความแบบอ่ะดูขาวดูเนียนขึ้นอะไรอย่างงี้
อืม อืมประมาณนี้
อ่ะโอเคจะสังเกตได้ว่าตอนนี้คือเขาดูแบบขาวนวลเนียนแล้วนะคะ ก็ตอนตีที่วนๆนะลักษณะมันจะเริ่มเห็นเป็นรอยตะกร้อที่ชัดขึ้น เดี๋ยวทีนี้เนี่ยจะสังเกตว่าเหมือนเราตีด้วยความเร็วใช่ไหมฟองมันก็จะค่อนข้างเยอะเดี๋ยวอาจจะต้องแบบตีแบบ
อืมอืม
speed ต่ำมาสัก speed หนึ่งแล้วก็ตัดฟองอากาศเขานิดนึงค่ะ
อ่า อ่าเราก็ตี speed ต่ำอีกหนึ่งนาที
ใช่ใช่
อ่า ต่ำไปไหมครับ
โอเคแล้วค่ะ
อ่า โอเค
เพื่อเพื่อให้แบบฟองมันมันมีความเนียนขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดแบบมีฟองใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเดี๋ยวเค้กเรามันจะไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย
อืมเห็นไหมได้เทคนิคด้วยเห็นป่ะมาถูกคนแล้ว
ใช่
君の虜
คิดว่าน่าจะโอเคแล้วค่ะดูเนียนๆแล้วอ่ะ
อ่าโอเคนะครับ
แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนของเหลวมันจะมีนมสดกลิ่นวานิลาแล้วก็น้ำมันรำข้าวนะคะน้ำมันรำข้าวคือจริงๆน้ำมันพืชที่ใช้ทำขนมอะค่ะจะใช้เป็นรำข้าวก็ได้เป็นน้ำมันทานตะวันก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาจะไม่แนะนำว่าใช้น้ำมันปาล์มค่ะเพราะว่าเหมือนสีมันเข้มแล้ว
อืม
เวลาที่อบจะมีกลิ่นแบบน้ำมันปาล์มแบบค่อนข้างแบบ
อ๋อ
ตีจมูกเหมือนบางคนจะทำชิฟฟ่อนหรือทำอะไรอย่างเงี้ยที่ใช้น้ำมันพืชก็อ่ะลองแนะนำดูนะคะเผื่อแบบลองปรับกันได้อ่ะก็เดี๋ยวเราใส่ลงไปได้เลย
อืม อ่าอันนี้นมสด
อ่ะ
นะครับ
อันนี้เดี๋ยวคนให้เข้ากันเล็กน้อย
น้ำมัน
speed ต่ำๆนะคะระวังกระเด็น
อ่า แล้วก็ speed ต่ำๆนะครับถ้าในกรณีที่เราไม่ใช้น้ำมันเราใช้เนยละลายได้ไหมครับ
ใช้เนยละลายได้ค่ะแต่ว่าหวายหวายรู้สึกว่าคือคือถ้าเกิดคนชอบเนยละลายได้นะแต่ว่าเหมือนเวลาที่เราเอาไปแช่เย็นแล้วเค้กพวกนี้บางทีมันจะเหมือนเขาเรียกว่ามันมันจะแข็งขึ้นนิดนึง
อ๋อ แข็งเพราะว่าเนยเวลาแช่แข็งมันก็จะแข็งตัวเนาะอ่าเข้าใจครับ
อืม ใช่ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบได้เลยอ่ะประมาณนี้ได้ละค่ะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะร่อนส่วนของแห้งจะมีเป็นแป้งเค้กนะคะก็
แป้งเค้ก
ใช่
แต่ละยี่ห้อใช้ได้หมดไหมครับ
อืมที่หวายใช้หวายจะใช้แป้งญี่ปุ่นอะคือหวายแล้วแล้วแต่แล้วแต่คนแล้วกันเออเออ
อ๋อ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบอ่า
เออ อ่ะอันนี้เป็นผงฟูนะคะ
ผงฟู
แล้วก็เกลือป่น
เกลืออ่า
อ่ะทีนี้ร่อนได้เลยค่ะ
เออบางคนยังเข้าใจผิดว่า <laughs> เบกกิ้งโซดากับผงฟูตัวเดียวกันนะครับ
อ่า
แยกกันด้วยนะเบกกิ้งโซดากับเบกกิ้งพาวเดอร์นะครับอ่า
ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมหรอ ทำไมหรอ โอเค
โอเคแล้วก็
speed speed ต่ำได้เลยค่ะแล้วก็คนให้เข้ากัน
อ่า
การร่อนแป้งก็ช่วยให้ส่วนผสมเข้ากันอ่ะเราแนะนำนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าใครทำเยอะๆก็ร่อนแยกไว้ก่อนตั้งแต่แรกเนอะเพราะว่าจะมาร่อนรวมอย่างนี้มันก็
อ่า
อ่ะมันดูแบบทำงานยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม คนที่ทำเค้กเป็นก็จะเริ่มอึดอัดกับคนที่ไม่ได้มาสายเค้กนะครับ
ทำไมหรอ ทำไมหรอ เอ้ยทาเชฟก็โอเคอยู่ อ่ะโอเคแล้วค่ะพอใส่แป้งเราจะไม่คนนานมากเพราะเดี๋ยวมันจะแบบเดี๋ยวข้นไปอ่ะ
อืม อ่า
โอเคทีนี้เดี๋ยวเราปาดส่วนผสมนะคะเช็คอีกทีให้แบบแป้งเขาเข้ากัน อ่ะ
อ่า
ทีนี้เดี๋ยวเราจะเทส่วนผสมของเราใส่ในพิมพ์นะคะก็เดี๋ยวแบ่งเทให้ได้ประมาณสี่ถ้วยมันจะ เหมือนเขาเรียกประมาณสามส่วนสี่ของพิมพ์มันจะไม่ได้ขึ้นมาสูงมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะผ่าเค้กแล้วใส่แยมอีกอะไรเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบสูงเกินไปมันจะไม่เข้ากับกล่องที่แบบสไตล์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ได้เลยค่ะ ยกให้เลยค่ะ
อ่าโอเค เทเลยใช่ไหมครับ
<laughs> เทได้เลยค่ะหรือก็ถ้าเกิดใครใครทำเยอะอะไรเงี้ยจะใส่เป็นถุงบีบแล้วแบบบีบบีบเอาก็ได้อะไรเงี้ยมันก็จะง่ายต่อการทำงานมากขึ้นนะคะ
อืม
ก่อนที่ระหว่างระหว่างที่เราจะแบบทำเค้กอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้ต้มน้ำนะคะประมาณสามส่วนสี่ของหม้อต้มน้ำให้แบบเดือดปุดๆจัดๆเลยนะว่าเราจะต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามานึ่งทันทีเพราะว่า ไม่อยากให้รอนึ่งนาน
โอเค
อ่าโอเคค่ะทีนี้นะคะก็จะเคาะพิมพ์สักเล็กน้อยก็ได้เพื่อแบบไล่ฟองอากาศหรือว่าจะใช้เป็นไม้ปลายแหลมอย่างเงี้ยเหมือนบนเขานิดนึงก็ได้นะคะก็มันก็จะช่วยแบบเกลี่ยฟองตรงหน้าค่ะมันจะเป็นแบบฟองๆให้เขาเหมือนกระจายตัวแล้วก็เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งฟองพวกนี้มันเกิดจากเหมือนผงฟูอะที่มันโดนแบบโดนน้ำแล้วมันก็แบบเหมือนคายก๊าซออกมาอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะ
อ่า อืม
เปิดซึ้งแล้วก็เอาน้องเขาลงนึ่งกันนะคะก็
อ่า
สำคัญก็คือ เราจะแบบไม่ให้น้ำมันหยดลงไปบนหน้าเค้กอ่ะ
อ่าต้องเช็ดเช็ดไอ้น้ำที่ฝาด้วยนะครับ
ใช่
นี่
อ่ะแล้วก็เราแนะนำว่าถ้าเกิดใครมีผ้าขาวบางก็ผ้าขาวบางรองก็ได้ค่ะรองฝาเนี่ยแต่เราไม่มีเดี๋ยวเราคลุมอย่างนี้เพื่อป้องกันน้ำหยด
อ่านี่เป็นเทคนิคนะครับนี่ อ่า
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะจับเวลานะคะนึ่งเป็นเวลาประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีนะคะ
สิบแปด
ไฟที่เราใช้นึ่งเราจะใช้ไฟแบบไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะว่าจะไม่ได้ใช้ไฟแรงมากคือ
อืม
คือถ้าใช้ไฟแรงมากบางทีแบบเค้กมันหน้าแบบเหมือนมันบานมันแตกอะไรอย่างเงี้ยอะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้
อ่าเข้าใจ
feel ประมาณนั้นก็เปิดไปเลยค่ะอันนี้แล้วแต่อะ ชืบ
ว้าว
อ่า
สวยงามสวยงาม เสร็จแล้วนะครับเราก็คีบออกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวค่อยๆคีบ บางคนเหมือนประสบปัญหาทำเค้กนึ่งแล้วบางทีมันยุบบ้างหรือว่ามัน
อืม
อะไรบ้างอะไรเงี้ยอันเนี้ยสูตรสูตรเนี้ยคือจริงๆมันไม่ต้องใช้ตะกร้อไฟฟ้าก็ได้ใช้มือคนก็ได้นะที่ไหวทำมา
อ่า
มันจะไม่มันจะไม่ค่อยยุบค่ะ อ่ะ
อ๋อสวยงาม
ประมาณนี้
สวยมากสวยมาก
ทีนี้ถ้าไม่ร้อนมือมากนะคะก็หยิบเขาออกมาค่อยๆค่อยๆออกมาจากพิมพ์นะคะแล้วก็ วางพักไว้ให้แบบเย็นตัวลงแบบให้มันเย็นสนิทจริงๆอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวเรามาแบบผ่าครึ่งแล้วเดี๋ยวมาแบบประกอบร่างกันนะคะ
สวยมากสวยมาก
ได้ไหมคะ
อ่าหยดแล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะเราให้คนเป็นดีกว่า
ไม่เป็นไร
<laughs> เรารู้ละว่าเรามือหนักมาก
โอเค
อ่า วิสวยอ่ะสวยจัง
อันนี้ลองปรับเป็นอย่างอื่นก็ได้นะแบบเป็นรสชาติอื่นอะไรเงี้ยแบบช็อกโกแลตหรือชาเขียวอะไรเงี้ยอันนี้แบบลองลองปรับเพิ่มได้เลยใช่
อืม
ส่วนผสมส่วนนี้จะมีสี่ส่วนด้วยกันจะเป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งก็อันนี้คือค่อนข้างแนะนำสตรอเบอรี่แช่แข็งเพราะว่าเหมือนมันควบคุมปริมาณรสชาติแล้วก็สีอ่ะมันจะ
อ่า
สีมันจะแดงสดกว่าสตรอเบอรี่สดถ้าจะเอามาทำแยมนะคะก็แนะนำว่าเป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งก็อันนี้เวลาใช้ก็คือเอาออกมาวางให้เขาคลายน้ำแข็งออกลงแล้วก็เทน้ำทิ้งนะคะเอาแต่เนื้อมาอ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวใส่หม้อได้เลยนะคะ
อืม อ่า
อ่ะแล้วก็ส่วนถัดมาเป็นน้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายนะครับอันนี้น้ำตาลทราย
อ่ะ น้ำตาลทรายนี้ไม่ต้องซีเรียสว่าจะใช้เม็ดเล็กก็ได้นะเม็ดใหญ่ก็ได้เพราะว่ายังไงเราเคี่ยวอยู่แล้วนะอ่ะแล้วก็น้ำเปล่านะคะ
น้ำเปล่านะครับ
แล้วส่วนสุดท้ายน้ำเลมอนหรือเป็นมะนาวก็ได้อันนี้เราจะใส่ส่วนสุดท้ายเลยตอนที่แบบเคี่ยวเสร็จแล้วตอนนี้ใส่ไปเดี๋ยวแบบกลิ่นมันจะหายหมดอ่ะทีนี้เดี๋ยวเปิดไฟได้เลยค่ะ
ใช้ไฟแรงไหมครับ
ไฟกลางๆก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะตั้งให้เขาเดือดพอเดือดปุ๊บเราจะเคี่ยวเขาเป็นเวลาประมาณห้านาที
อันนี้คือคนเลยไหมหรือว่าอ่า
ได้ได้คนได้คนได้ก็แบบเกลี่ยๆให้เขาอย่างนี้คือพอแบบโอเคมันได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะแบบ ใส่น้ำมะนาวหรือเลมอนของเรานะคะลงไป อ่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะ คนๆๆให้เขาแบบเดือดอีกทีนึงโอเคเราเราต้องการให้ มันแบบเขาเรียกว่ามันฆ่าเชื้อนิดนึงเนอะเพราะว่าเราทำขายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องแบบให้ความสำคัญนิดนึง
น้ำเลมอนนะครับแล้วก็อ่าตอนนี้เดือดแล้ว
เลมอนนี้ก็จะแบบเพิ่มรสเปรี้ยวนะคะถ้าเกิดว่าลองชิมก่อนก็ได้ว่าถ้าแบบโอเคสตรอเบอรี่เราแบบรสชาติชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใส่เพิ่มก็ได้นี่ก็คือแล้วแต่แล้วแต่ปรับได้เลยค่ะ
อ่าเดือดแล้ว
อ่ะ อ่าโอเคค่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับซอสสตรอเบอรี่ก็เดี๋ยวพักไว้ให้เย็นนะคะก็เดี๋ยวระหว่างรอเค้กเดี๋ยวเรามาตีตัววิปครีมกัน ส่วนที่สามของเราจะเป็นส่วนของครีมสดนะคะตัวนี้เราจะใช้เป็นวิปปิ้งครีม แบบนี้เลยอันนี้หวายใช้เป็นแบบ dairy เป็นวิปครีมจากนมวัวแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบว่าใครอยากจะปรับลดต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแบบ non-dairy ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่ว่ามันก็ต้องบอกหน่อยว่าอ่ะกลิ่นรสชาติอะไรก็อาจจะต่างกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่เลือกแล้วแต่ปรับได้ อ่ะแล้วก็น้ำตาลทราย นะคะแล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ ชึบอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะตีให้เขา feel ลักษณะคล้ายๆโยเกิร์ตอะค่ะว่าจะไม่ได้ตีให้แข็งมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการราดลงไปบนกล่องอะมันจะได้เหมือนราดแล้วหน้าเขายังเนียนสวยอยู่อะไรเงี้ย
อ่า อ่าแล้วเราต้องใช้
อ่ะ
speed เท่าไหร่ครับ
อ่ะสามารถใช้ speed สูงได้เลยค่ะในการตีครีม
อ๋อ
ระวังกระเด็นตอนแรกอาจจะต่ำก่อน
อ๋อ
เวลาตีครีมอะค่ะถ้าใช้เป็นครีมแบบนมวัวแท้อะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้แช่ตู้เย็นให้เขาเย็นๆมันจะออกมาตีแล้วมันจะขึ้นฟูได้ง่ายนะคะแต่ถ้าเป็นพวก
อืม
non-dairy อะไรเงี้ย อุณหภูมิห้องก็ได้ค่ะไม่ซีเรียสเนอะตอนนี้นะคะก็ตีเชฟขวัญตีมาจนแบบเริ่มแบบเห็นเป็นรอยตะกร้อแล้วอ่ะคิดว่าเป็นประมาณนี้กำลังจะจะสวยแต่ถ้าเกิดแข็งไปกว่านี้เราว่าพอแหละแต่แข็งไปกว่านี้มันจะแบบราดยากนะคะอ่ะ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
นี้ใช่เป็นแบบโยเกิร์ตโยเกิร์ตนิดนึงอ่ะมันเวลาที่เราแบบเราปาดเราอะไรเงี้ยมันจะได้แบบง่ายนิดนึงแต่ถ้าเกิดใครจะบีบแข็งๆนะคะต้องตีแข็งนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนค่ะ
โอ้สวยงาม
อันนี้เดี๋ยว เตรียมตกแต่งเฉยๆคืออันเนี้ยเป็นกล่องกระดาษกล่องข้าว
อืม
เออน่าจะหาซื้อกันได้แหละใช่ไหมอ่ะแล้วก็อันนี้เป็น เหมือนเป็นกระดาษไขนั่นแหละค่ะเขาจะแบบพิมพ์ลายน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งละกันนะคะเผื่อใครแบบอยากจะ เหมือนทำให้ดูแบบเค้กเราดูมีอะไรอะไรอะไรเงี้ยอันนี้เดี๋ยวไว้ตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้มันพอดีกับ กล่องของเรา โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาประกอบร่างเค้กกันเลย อันนี้จริงๆก็มันมันสามารถปรับได้หลายแบบเนอะเดี๋ยวหวายมาลองนำเสนอให้ดูก่อนแล้วกันว่าอะแบบที่จะทำวันนี้เป็นยังไงนะคะ ก็เวลาที่หวายหั่นเค้กอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเค้กปอนด์ใหญ่อะจะใช้วิธีการนี้เหมือนแบบ เหมือนค่อยๆกะเนอะแบบดูด้วยสายตาก็ได้ว่าอะประมาณนี้นะ แล้วหวายจะแบบค่อยๆบากไปทีละนิดก่อนอะ
อ่า
จะจะไม่แบบชุบๆๆๆไปนะเพราะว่าเอียงแน่นอน
อ่าโอเค
ค่อยๆหมุนไป ชึบ เวลาหั่นเค้กใช้เป็นมีดฟันเลื่อยแบบนี้มันก็จะหั่นได้ง่ายกว่า ก็เดี๋ยวเราแบ่งทุกชิ้นเลย อันนี้ถ้ามันเป็นแบบสไตล์เค้กอบอะหน้ามันจะเรียบ มันจะมันจะตึง มันจะไม่ค่อยนูนเท่าเค้กนึ่งเนอะถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้แบบเหมือนราดครีมลงไปแล้วเขายังดูเรียบอยู่อาจจะคว่ำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราอาจจะโบกเป็นครีมแบบหนาขึ้นมานิดนึงก็ได้ แต่ว่าวันนี้หวายจะไม่ได้โบกครีมข้างในหวายจะใช้เป็นแบบซอสสตรอเบอรี่แทน
อืม
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวเราทำเป็นนูนๆอย่างเงี้ยแหละน่ารักดีแล้วเดี๋ยวเราเอาสตรอเบอรี่แบบแต่งข้างบนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบน่ารักแล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยไหมคะ
อ่าเริ่มเลยครับ
ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็แค่เค้กนะคะ แล้วก็ตักซอสสตรอเบอรี่ของเราปาดลงไป คือซอสมันจะช่วยเหมือนเก็บความชุ่มชื้นให้เค้กด้วยแหละ เพราะว่าแบบในในตัวซอสเขาก็จะมีน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มแบบความฉ่ำให้เค้ก
อืม
ยิ่งเราเป็นเค้กนึ่งอะหวายรู้สึกว่ามันมันจะไม่เหมือนเค้กอบ คือเค้กอบมันจะยวบ แต่อันเนี้ยมันจะมันจะมีนิดนึงอะที่แบบมีความนึ่งเนอะเหมือนแบบเหมือนแห้งแห้งขึ้นไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราจะราดครีมลงไปนะคะ เดี๋ยวเชฟขวัญ
ได้
ทาแยมก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
เอาเลยค่ะ คือถ้าถ้าแบบเพื่อนๆดูอยู่เรารู้สึกว่าเอ้ยอยากได้แบบเป็นไส้ครีมตรงกลางอะไรเงี้ย ตรงตรงกลางอ่ะหวายแนะนำว่าให้ตีครีมตัวเนี้ยให้ให้เขาแข็งให้แน่นขึ้นนิดนึงแล้วใช้ปาดแล้วก็ใส่สตรอเบอรี่สดก็ได้ อันนี้ถ้าจะไม่ทำซอสนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งอ่ะ แต่หวายรู้สึกว่าถ้าจะขายเค้กสตรอเบอรี่แล้วใส่สตรอเบอรี่สดมันมันเหมือนแบบต้นทุนมันจะสูงเพราะว่าแทนที่แบบอ่ะสตรอเบอรี่แต่งข้างหน้าอันเดียวเราต้องมาใส่สตรอเบอรี่สดข้างในอีก อันนี้ก็คือลองแบบแล้วแล้วแต่ลองปรับได้แบบ ตามถนัดถนวงได้เลยนะคะ นี้พอดีอยู่
อ่าได้อยู่ได้อยู่ ซอสจะเยอะนิดนึงนะครับนี่ ใครได้ชิ้นนี้ไปก็โชคดีนะครับ
โอเคค่ะ แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาราดครีมกันนะคะ เราใช้วิธีแบบตักแค่ตักเขาลงไปเลยอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราตีมาแบบ ไม่ได้แข็งมาก ลูบๆครีมลงไป อันนี้ถ้าแบบใครแบบซีเรียสว่าอยากจะปาดให้มันคมๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ก็ได้เลยนะคะ แล้วแต่เนอะ
ได้ไหม
ได้ได้ไม่ไม่เป็นไรค่ะ เหมือนว่าหวายไม่แน่ใจนะ เหมือนเหมือนเทรนเบเกอรี่เดี๋ยวนี้คือมันจะเป็น feel เหมือนดู homemade จริงๆอ่ะคือ
อ่า
คือบางคนเขาจะเหมือนปาดเค้กก็คือปาดไม่เรียบเขาก็ขายขายได้แล้วอ่ะ คือมันมันดูเหมือนเป็นงานศิลปะ
อืม
เออซึ่งเออหวายก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีผิดมีถูกนะ
อ่า
เอาแล้วแต่ที่แบบเรารู้สึกโอเคเราชอบอะไรอย่างงี้ละกัน
นะครับอ่าได้อย่างนั้นก็ไม่มีอะไรน่ากังวลอีกต่อไปนะครับ นะครับ
อันนี้เราว่าก็เป็นแบบอีกวิธีที่มันมันทำดูง่ายด้วยแล้วก็เดี๋ยวน่ารักเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสตรอเบอรี่แล้วก็ใบไม้นิดนึงอ่ะมันก็จะรู้สึกแบบอ่ะดูสวยขึ้นแล้วจริงๆเอออ่ะทีนี้เดี๋ยวข้างบนเราจะแต่งกันด้วยสตรอเบอรี่สดนะคะคือสตรอเบอรี่เนี้ยคือเวลาจะใช้ก็แนะนำว่าให้ล้างให้สะอาดแล้วก็ต้องซับให้แห้งนะคะสตรอเบอรี่มันจะเก็บแบบเหมือนเปียกน้ำไม่ได้เนอะมันงั้นมันจะขึ้นราง่ายนะคะแล้วก็คว้านเอาตรงแกนเขาออกนิดนึงนะคะแล้วก็แต่งก็คือแบบวางลงไปเฉยๆอย่างนี้
อืม อ่า
อ่ะแล้วก็ใบไทม์นิดหน่อยอะไรอันนี้ก็ แต่งได้แล้วแต่ชอบได้เลยนะคะสตรอเบอรี่อันนี้ถ้าใครเหมือน จะไปตั้งวางขายแล้วแบบกลัวเขาเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าทาเป็นแบบพวก เป็นแยมแอปริคอตผสมน้ำนิดนึงก็ได้ค่ะทาเคลือบเขาก็จะดูแบบเงาเงาขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ได้
อืม
ถ้าตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่เขาจะมีเรียกว่าแบบ glass หรืออะไรสักอย่างอะที่มันแบบใสๆผสมน้ำร้อนแล้วก็เอามาทาได้เหมือนกัน
อ๋อ เคยเห็น เคยเห็นอ่า
ใช่ใช่ใช่ เอาไว้แบบทาพวกผลไม้อะประมาณนี้
โอ้ดูสวยเลย
อ่ะน่ารักมากเลยค่ะก็เป็นประมาณนี้สำหรับเค้กนึ่งดูแบบอ่ะดูเกาหลีแล้วเนี่ย
อืม เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ อร่อยมากเลย
ยังยังไม่ได้ลองชิมเลย
ยัง เอายัง อ่ะชิม ชิมก่อนเลยแล้วกันนะครับโหย น่ากินอ่ะ
ถ้าตัดต้องแบบเอาให้โดนซอสนะทุกคน
นี่ ฟิน
อืม
คือเนื้อเค้กก็จะมีความนุ่มเนาะ มีความหอม แล้วก็ แต่มันเป็นเค้ก เค้กนึ่งเนาะ
อืมอืม
มันก็จะมีความฉ่ำในเนื้อเค้กนะครับ แต่ว่าพอเวลาเนื้อเค้กมันหวานอะแล้วมาเจอซอสเปรี้ยวๆเนี่ย แล้วมันมีครีมที่แบบมัน เขาเรียกอะไร มันละมุนลิ้น
ละมุนละมุน
เฮ้ย ลงตัวมาก ใครที่ ชอบสายเบเกอรี่นี่ต้องติดตามน้องหวายเลย อ่ะ แนะนำน้องช่องหน่อยครับ
ได้ ค่ะก็ วิปสเตชั่น นะคะ วี ไอ พี เอส เป็นวรรค Station นะคะก็ช่องหวายนะคะจะทำคอนเทนต์สอนเกี่ยวกับพวกทำขนมเป็นหลักเนอะแล้วก็แบบมีเมนูแบบตามหนังตามซีรีส์บ้างช่วงนี้นะคะก็เดี๋ยวจะชวนพี่เชฟขวัญเนี่ยมาทำเมนูจากการ์ตูนเรื่องโซมายอดนักปรุงซึ่งแบบในในการ์ตูนเนี่ยคือแบบว่าพระเอกเขาเป็นเชฟไงก็เลยแบบเราได้เชฟมาแล้วเราก็เลยจะต้องแบบขอลองให้ทำเมนูนี้นะคะทุกคนก็ไงเดี๋ยวฝากไปดูอีกคลิปหนึ่งด้วยแล้วกันนะที่ช่องเรานะคะเชฟขวัญก็มา
อื ม นะครับ อ่าก็จะมีช่อง
collab กับเรา
YouTube อ่า วิปสเตชัน นะครับ แล้วก็เพจ วิปสเตชันเหมือนกันไหม
อ่าใช่ค่ะเพจ วิปสเตชั่นค่ะ
อ่าวิปสเตชัน แล้วก็ TikTok วิปสเตชัน
ใช่ค่ะ
นะครับ ติดตามให้ครบทุกช่องนะ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นทุนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องหวายนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราสองคนลาไปแค่นี้นะครับ
ค่ะขอบคุณเชฟขวัญมากๆเลยค่ะ
ไปดูต้นทุนท้ายคลิปนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวช่วงท้ายนี้นะครับ เราจะมาดูต้นทุนของ สตรอว์เบอร์รี่ช็อตเค้กของน้องหวายกันหน่อยนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเตาอบนะ ก็สูตรนี้เนี่ยทำได้ประมาณ สี่ ชิ้นนะครับ วัตถุดิบทุกตัวเนี่ย ผมก็จะใส่ค่ายิวไปด้วยนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ แพคเกจจิ้งนะครับ เป็นกล่องกระดาษนะครับ ขนาด ห้าร้อยหกสิบ มิลลิลิตร นะ แล้วก็จะมีค่าเผื่ออื่นๆให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ค่าเผื่ออื่นๆนี่จะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่หรือลืมใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนที่ใช้ไป สูตรนี้นะครับ ทำมาได้ สี่ ชิ้น ต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ สี่สิบสามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ ตีไป สี่สิบสี่ บาท มาดูราคาขายกันหน่อยนะ สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะครับ ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ เวลาขายสมมุติว่าผมขาย แปดสิบห้า บาท ก็จะได้กำไรประมาณสัก สี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ถามว่า เอ๊ะ ราคามันต้นทุนมันจะสูงไปนิดนึง ถ้าราคาอยากจะให้ต่ำกว่านี้ได้ไหมก็แนะนำว่าเปลี่ยนวิปปิ้งครีมก็ได้ครับ วิปปิ้งครีมใช้เป็น non dairy whipping cream ราคาก็จะต่ำลงนะครับ สตรอเบอรี่ก็ซื้อเกรดที่ถูกกว่านะครับ เป็นสตรอเบอรี่ในไทยก็ได้นะครับ วัตถุดิบตัวอื่นๆ หรือจะเป็นในส่วนของกลิ่นวานิลาเราอาจจะเปลี่ยนยี่ห้อเป็นยี่ห้อแบบถูกกว่านี้นะครับ อันนี้จะเป็นอย่างดีเนาะ ราคาก็จะสูงนิดนึงนะครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนราคาได้ ปรับเปลี่ยนวัตถุดิบได้ ทำให้ต้นทุนต่ำลงนะครับ ก็ลองนำไปฝึกทำดูนะครับ เพราะว่าน้องหวายเนี่ยสอนง่ายมากๆเลยนะ ดูแล้วเนี่ยวิธีการไม่ซับซ้อนด้วยนะครับ ก็ลองไปฝึกทำดู สำหรับใครที่อยากจะทำเค้กขายแล้วไม่มีเตาอบ ก็ลองใช้วิธีการนึ่งเค้กแบบนี้ก็ได้นะครับ